สำหรับท่านที่คิดว่าการมีเงินและจะมีความสุขทุกสิ่ง นาตาลีขอให้ความรู้กับท่านใหม่นะคะว่า บนความจริงของโลกใบนี้ การมีเงินก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีความสุขนะคะ โดยประสบการณ์ที่เคยช่วย support จิตใจของคนที่มีเงินไม่ใช่มีน้อยๆนะคะ ถ้ากล่าวนามออกมา ทุกท่านจะต้องรู้จักในแบรนด์ดังของเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แต่นาตาลีขออนุญาตสงวนสิทธิ์ตรงนั้น แต่อยากจะเล่าให้ฟังว่า ท่านเหล่านั้นนะคะ มีเงินก็ไม่ได้มีความสุข แต่ชีวิตที่มีความสุขอย่างแท้จริง นั่นคือชีวิตที่เกิดมาแล้วได้อยู่กับคนดีๆ มาแวดล้อม มีคู่ชีวิตที่ดี มีลูกที่ดี มีญาติพี่น้องและเพื่อนที่ดี นี่แหละค่ะ คือความสุขที่แท้จริงที่เงินซื้อไม่ได้ ดังนั้นท่านที่ลำบาก แล้วท่านมีคู่ที่ดี มีเพื่อนที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดี มีลูกที่ดี ญาติพี่น้องที่ดี จงภูมิใจนะคะ นาตาลีเห็นสิ่งเหล่านี้ ความสัตย์และความแท้จริงของสิ่งเหล่านี้ กลับเข้าบ้านจะต้องกราบพระขอบพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกครั้งที่ให้เราเกิดมา แล้วเรามีอยู่เท่าที่เรามีอยู่ แต่ที่แน่ๆ เรามีความสุขที่เรามีบุคคลแวดล้อมในชีวิตที่งดงามมากๆ ในทุกสถานะเลย นี่แหละค่ะ คือความสุขที่แท้จริง อยากฝากให้ทุกคนที่พยายามบีบตัวเอง เพื่อจะให้ได้มาซึ่งเงิน และคิดว่าการมีเงินจะตอบโจทย์ทุกสิ่ง มันไม่จริงเสมอไปนะคะ ฝากไว้ให้คิดค่ะ อาจจะได้ยิน music ดังนิดหนึ่งนะคะวันนี้ Thank you for copyright music copyright. This is my favorite album, Fran Latino. So I would like to say thank you to Music Copyright. Today I would like to open this music for relieve the people and make their more happiness. Thank you. Bye bye.